ตักลูกนี้โรนัลโดหลุดไปดวลกับคันเซโลผ่านคันเซโลได้แล้วโรนัลโดตั้งป้อมแตะแต่งปั่นขวาเข้าไปเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ กุลิตข้ามให้กับโรนัลโดเล่นวารานเติมขึ้นมากุลิตโรนัลโดเล่นสั้นๆครับวารานเติมมาแล้วฮะโอ้โหสายเติมเติมเปิดเข้ามาลูกากูเข้าซ้ายยิงเข้าไปครับ <laughs> โรเมลูลูกากูยี่สิบเอ็ด ซี เอส บวกห้าครับประตูที่สี่ของแมตช์นี้ วันนี้มีกิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจบแมตช์นี้เราไปเล่นกิจกรรมใหม่นะฮะกิจกรรมใหม่ครับ Dawn of ยี่สิบเอ็ด ที เอส นะฮะคือ ผมดูและ เอาตั๋วมาแลกด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมคือปกติเวลาผมเปิดการ์ดไอคอนที่มาพ่วงแบบนี้นะผมไม่ค่อยได้ไอคอนสักทีหนึ่งนะฮะผมก็เลยมองว่าผมจะเอาสิบตั๋ว ลุ้นนี่เลยยี่สิบเอ็ด ที เอส บวกห้าเลยนะ <laughs> เผื่อได้ตัวท็อปๆนะครับแล้วก็ เอ่อคิดว่าน่าจะเจ็ดร้อยเหรียญนะเจ็ดร้อยเหรียญนะฮะลุ้นฮอตบวกแปดแล้วก็ไลฟ์ เอ่อคัดเท่าไหร่คัดเท่าไหร่เนี่ยคัดห้าสิบนะฮะบวกแปดนะครับผมอ่ะเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยเหรียญรับรางวัลผู้จัดการครับนี่ รับให้หมด โอเคเดี๋ยวเราลุ้นบวกแปดกันสองใบนะอย่างน้อยๆได้สองใบนะครับ ลองรูปแบบที่สองก่อน ได้ตั๋วสาม ปึ๊บตั๋วหนึ่ง ตั๋วสิบเราจะได้เอ่อยี่สิบเอ็ด ที เอส คัดเจ็ดสิบบวกห้าใช่ไหม หนึ่งใบนะครับใช่ไหมนี่ตรงนี้นะครับ คัดเจ็ดสิบนะฮะ ปึ๊บอ่าตั๋วสอง ตั๋วหนึ่ง อ่ะเราเราต้องเลือกนะถ้าเกิดว่าเรารับอันนี้ไปปุ๊บเนี่ย เอ่อตั๋วมันจะหายไปเลยนะมันไม่ไม่ได้ทั้งหมดนี้นะครับ เฮ้ย <laughs> ผมจะได้กี่ใบเนี่ยลุ้นบวกห้ายี่สิบเอ็ด ที เอส คัดเจ็ดสิบอ่ะ เออเฮ้ยทำไมออกยากวะแรกๆออกง่าย เก้าตั๋วละสิบเออ นี่ เอานี้นะผมจะเอายี่สิบเอ็ด ที เอส บวกห้าเลยนะครับปืบเข้าไป ยืนยันแล้วตั๋วก็หายหมดเลยนะคือเราไม่ได้ไอ้พวกนี้นะ เราได้แค่อันเดียวนะ อ่าเราต้องรูปแบบที่หนึ่งบ้างครับ รูปแบบที่หนึ่งผมลองร้อยครั้งเลยดีกว่า เอาร้อยครั้งเลยดูซิตั๋วจะออกเท่าไหร่ ปึ๊บทีเดียวรู้เรื่องโอ้โหหกครับ หกตั๋ว มีการ์ดแรบ้างไหมเนี่ยไม่มี ผมว่าเอารูปแบบที่สองดีกว่า <laughs> ลุ้นการ์ดพวกนี้ด้วย สิบครั้ง ตั๋วออกยากว่ะทำไมกดครั้งแรกได้สามตั๋วเลย ห้าละ เจ็ดร้อยเหรียญจะได้กี่ตั๋วเนี่ย จะได้สักสองรอบไหมปึ๊บเอ้ยบางทีมันก็ไม่ออกเลยว่ะ สิบครั้งอ่ะบางทีก็ออกครั้งเดียว สามครั้งนี่แทบไม่มีเลยไอ้สามตั๋วแทบไม่มีเลย หนึ่ง ปึ๊บเออสองมากสุดนี่คือสามหรือสี่ เห็นสามแต่ยังไม่เห็นสี่มั้งเนี่ย เหลือสี่สิบตั๋ว เฮ้ยขออีกใบหนึ่ง <laughs> ขออีกตั๋วหนึ่งได้ไหม ฮึบ อีกตัวนึงไม่ได้ว่ะ เอารูปแบบที่หนึ่งก่อน ครั้งเดียว โอ้ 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 ขออีกตัวนึงไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นเอาคัดร้อยก็ได้ครับ ผมไม่ฝืนแล้ว คัดเจ็ดสิบคัดร้อยผมมาคัดร้อยก็ได้นะ แต่มันเหลืออีกตัวเดียวอะถ้าเหลืออีกตัวเดียวเราเล่นตรงนี้ปุ๊บ หนึ่งพัน หนึ่งพันเหรียญเราได้ คัดห้าสิบบวกห้าเลยนะเว้ย คัดห้าสิบบวกห้าเลยนะเว้ย เอาให้ครบ เอาให้ครบ กิเลสมา เอาให้ครบ เอาให้ครบ อ่า คัดห้าสิบ คัดห้าสิบบวกห้าครับ ยี่สิบเอ็ด ที เอส แล้วก็ลุ้นต่อ ลุ้นเหรียญต่อ เอ้ย ลุ้นตั๋วต่อ อึ๊บ อีกตั๋วเดียวมันจะไม่ได้ ไม่รู้เรื่องไปดิ ทำไมตั๋วออกยากวะ เออ กดไปก่อน กดไปเรื่อยๆ อ๋อ ต้องใช้ตั๋วก่อน ป้าบ อืม ทีนี้เนี่ย ดูซิว่าผมจะได้ตัวท็อปๆหรือเปล่านะครับ ตั๋วเหลืออีก สองร้อยสี่สิบเอ็ด ใบนะฮะ กดทีเดียวร้อยครั้งเลยไหม เอาทีเดียวร้อยครั้งไปเลยนะฮะ ก็จะใช้สองร้อยเหรียญนะครับ ดูซิ การ์ด rare จะออกไหมเนี่ย ไอคอนออกไหม การ์ดบวกแปดออกไหม ออกมั่งเด แปดตัว แปดตัว ขาดอีกสองตัวว่ะ ขอขออีกสองตัวได้ไหม ฮึบเอ้ย หนึ่งพัน เอ็ม ออกอีกแล้ว ฮึบ เอ้ย ไม่ออกว่ะ อะไรวะ แปดตัวได้ คัดห้าสิบบวกสามเองนะ ขออีกตัวเดียวเก้าตัว ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเอาไว้ login ฟรีๆ แล้วผมก็จะมาเผื่อฟุกได้เพิ่มนะครับ อ่ะ ตั๋วผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อ่า เดี๋ยวผมขอเช็คเงินก่อนนะ รู้สึกว่าได้พัน เอ็ม หลายรอบเหมือนกันนะ ผมมาอยู่ที่ สามหนึ่งสองศูนย์หกหก นะครับผมดูซิจะได้เงินเท่าไหร่นะ อ่า ผมได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่ ลบ สามสามเก้าสี่หกสอง นะครับ ได้มือ <laughs> ได้มา สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบหก เอ็ม ครับ อันนี้คือ M เฉพาะ M ที่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูเปิดนักเตะกันครับว่าจะดีแค่ไหนครับ อ่า เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน การ์ดเก้าเจ็ด การ์ดเก้าเจ็ดนะ มีเยอะเลย มีเพียบเลยอ่ะ เพราะว่าเปิดรูปแบบที่หนึ่งด้วย จะมีการ์ดแบบระดับล่างติดมาเต็มเลยนะ โอ้โห ขอสักสิบชิ้น ยี่สิบชิ้นก่อน อาจจะไม่ได้เปิดทั้งหมดนะ อาจจะดองไว้บ้างนะ เอาไว้ตีบวก เอาไว้เป็นอะไรนะครับ ออกแจ็คพอต ยี่สิบเอ็ด ที เอส ให้ผมบ้างเด้ ออก top top ให้ผมบ้างเด้ โอ้ ออกให้หน่อยสักตัวหนึ่งพัน เอ็ม สักตัวหนึ่งแบมฟอร์ดมา หนึ่งพัน เอ็ม ยังดีวะ ยังดี ผมพยายามจะตีบวกแปด <laughs> ตัวบั๊กเอ็มบาบูให้ได้ แต่เขาว่าเขาว่าตัวบั๊กก็ติดยาก อ่ะเจ็ดเจ็ดหน่อยเจ็ดเจ็ดหน่อยเจ็ดก่อนเจ็ดก่อนเคลียร์คลังไว้ด้วย ฮึบ ติดหกอีกแล้ววะ <laughs> แต่ไม่เคยขึ้นเจ็ดสักทีหนึ่ง ขอเจ็ดสักครั้งได้ไหม ขอเจ็ดสักครั้งในชีวิตได้ไหมฮะเอ็มบาบูมาขอเจ็ดขอเจ็ดขอเจ็ด ขอเจ็ดให้ผมสักครั้งหนึ่งนะเพื่อน ลองลินเดเลิฟบวกเจ็ดเด้จะขึ้นปะ เลิฟ วี โอ อี บวกเจ็ดครับใช้บวกห้ามานานเมื่อกี้ตีบวกหกติด ลองบวกเจ็ดเด้ ลองหน่อยลองหน่อยเพื่อน นี่เลยมีสิบหกชิ้นครับลุ้นบวกหกเลยนะ บวกสามถึงบวกหก สี่คลาสเท่านั้นนะครับน้อยกว่าเมื่อกี้นะ โอกาสก็ดีกว่า การเก้าสิบสามแต่ว่า แอล เอช มามาโกสโลโฮ เหลือหกชิ้นสุดท้ายการเก้าสิบสามลุ้นบวกหกมา ม่วงม่วงมาหน่อยเด้ม่วงม่วงไม่มาเลยว่ะยี่สิบ ยู ซี แอล นี่ มีอยู่แปดชิ้นครับเปิดแปดชิ้นเลย สี่คลาสเหมือนเดิมนะครับลุ้นบวกหกว่ะ สามถึงหกนะครับม่วงม่วงมาม่วงม่วงมาสายฟ้ามาด้วยว่ะโปรตุเกส ซี บี ดีอาร์สป่ะเปเป้เปเป้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เอ็ม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บวกหกด้วยพี่น้องครับ บวกหกด้วยครับผม เฮ้ยเอาไปทำฟูลมาดริดได้นะเนี่ย เฮ้ยบวกหกบวกหกได้หนึ่งหมื่น เอ็ม มาแล้วเริ่มมาแล้วครับอ่าอันนี้บวกห้าบวกห้าแน่นอนนะครับบวกห้าแน่นอน <laughs> ลุ้นยี่สิบเอ็ด ที เอส ขอเปิดทีละชิ้นเนี่ยบวกห้าแบบนี้ขอเปิดทีละชิ้นขอให้สายฟ้าผ่ามาแบบนี่สายฟ้าผ่ามาแต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อม่วงขอเสื้อม่วงๆหน่อยขอเสื้อม่วงๆม่วงๆออกน้ำเงินน่ะ อือหือฟาบินโย เอ็ม ซี ขอทีละชิ้นหน่อยขอทีละชิ้นหน่อยม่วงๆหน่อย อืมหน่อยเออ เหลือสองชิ้นสองชิ้น <laughs> ขอเปิดทีละชิ้นแบบนี้อะตรงเนี้ย ม่วงๆหน่อยดิไม่ม่วงสักตาเลยเว้ย เอ็ม ซี หนึ่งสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายใบสุดท้าย ม่วงๆหน่อย อืม แต่ได้พันห้าร้อยนะครับอเล็กเตเลสเฮ้ยเอาไปใช้ได้นะเนี่ย แต่เป็นแบ็คนี่ดิ เฮ้ยอันนี้ลุ้นลุ้น ยู พี บวกห้าว่ะขอก่อน คือไม่ได้บวกห้าแน่นอนอ่ะ เผื่อเป็นตัว top top เว้ย ผมจะบอกว่าผมเปิดการ์ด การ์ดดองไปอ่ะจอห์นนี่อีแวนผมเปิดการ์ดดองไป เมื่อวานนะผมได้ เอ่อคูลิต เอ็ม ซี บวกห้าด้วยแหละตีบวกแทบตาย แต่ว่ามาเปิดการ์ดตัวเองได้ดีใจมากๆนะเพราะว่าตีบวกแหกแล้วแหกอีกหมดไปหลายหมื่น เอ็ม การ์ดเก้าสิบห้าครับเก้าสิบห้าบวกสามถึงบวกเจ็ดนะครับ บวกสามถึงบวกเจ็ด มีใบเดียวด้วย โอ้โหพี่ย่องมาเลย กูตัว การ์ดร้อยสอง การ์ดร้อยสองเดิมๆครับบวกหนึ่งยี่สิบเอ็ด ที เอส นะ ขอโดหน่อยเด้ ผมมียี่สิบเอ็ด ที วาย อยู่แล้วอยากได้ยี่สิบเอ็ด ที เอส อะชึบ อะไรวะเนี่ย ซี บี ครับ โอ้ <laughs> ไม่ไหว การ์ดร้อยห้าเอาดิการ์ดร้อยห้าดิทีละชิ้นหน่อย ขอซอนหน่อยซอนกับโรนัลโด ชวิงโอ้ยเยอรมัน ฮุมเมล ฮุมเมลเท่าไหร่พันหกร้อยแต่หลักพันก็ได้เยอะอยู่นะ หลักหมื่นได้มาตัวเดียววันนี้ยังได้ตัวเดียวอยู่เหลือหนึ่งใบเหลือหนึ่งใบ การ์ดร้อยห้าครับชุบ เฮ้ยรอยสักแบบนี้เมสซี่ปะ เมสซี่เท่าไหร่อ่ะเมสซี่อ่ะพันเก้าครับ พันเก้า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  เคลียร์ครั้งผมลองพี่เลิฟ พี่เลิฟ บี โอ อี บวกเจ็ดอีกรอบหนึ่งดิ ตื้อตื้อตื้อขอเจ็ดหน่อยเพื่อนไม่ได้ติดบวกเจ็ดมาเป็นชาติละ เจ็ด ผมไม่ตี อย่าว่าแต่แปดละเจ็ดเนี่ยผมไม่ได้ตีติดมาเป็นชาติแล้วเนี่ยโอ้โหหลายเดือนแล้วไม่ใช่เป็นชาติ ขอการ์ดเก้าเจ็ดอีกสักยี่สิบสามสิบใบดิ ยี่สิบเอ็ด ที เอส ตัวท็อปท็อปจะออกบ้างไหมลองดูดิ วิ่งมาม่วงๆแบบนี้ เบลเยียมเดอะบอย สี่พันแปด เอาบวกหนึ่งได้เดอะบอยก็โอเคแล้วนะ ได้ได้อยู่ได้อยู่ อีกสิบใบ อ่า เบอร์เจ็ดว่ะ <laughs> นึกว่าโปรตุเกส อีกสิบขออีกสิบขออีกสิบ เออม่วงม่วงนี่แหละมา เยอรมัน มุลเลอร์เท่าไหร่ครับพันหกเออหลักพันมาเยอะๆแบบนี้ดี อีกสิบขออีกสิบ เพลินเลยแบบนี้ตัวพัน เอ็ม มาเยอะๆแบบนี้ดี ชึบ อังกฤษลาเออแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเท่าไหร่วะแรดฟอร์ดอะแรดฟอร์ดเท่าไหร่วะสามพันห้า บวกหนึ่งนะสามพันห้า เอ้ยผมมี ผมมียี่สิบ ที เอส แรดฟอร์ดบวกห้าที่ใช้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูว่าจะทำ ยี่สิบเอ็ด ที เอส บวกห้าดีไหม ผมจะลองใส่สโค แอล เอช บวกเจ็ดดิ จะได้ไหมครับ ตัวไหนไม่ติดขอตัวนี้ติดหน่อยนะสักตัวหนึ่งนะ ตัวไหนไม่ติดขอตัวนี้ติดสักตัวหนึ่งครับบวกเจ็ด บวกเจ็ดนะเพื่อนไอหัวแดงเพลิง มาครับ โอ้ย นั่งเคลียร์คลังไปตีบวกไปโคตรเหนื่อย แล้วตีก็ไม่ค่อยติดด้วยนะ <laughs> เรื่องเรื่อง อ่ะ มาเปิดการ์ด top top กันดีกว่าครับ นี่เหลืออะไรบ้างฮะ เราก็จะมี ดัฟเจ็ดสิบนะครับ บวกห้าอยู่สองชิ้นนะฮะ แล้วก็มีลุ้นไอคอนอยู่สองใบ แล้วก็มีบวกแปด ปีฮอตนะครับ แล้วก็บวกแปดอีกปีหนึ่งปีไลฟ์นะ นี่ อ่ะ จัดไปนะครับ เดี๋ยวขอ นี่แล้วก็มีดัฟห้าสิบบวกห้าด้วยนะ ผมขอลุ้นอันที่เป็นไอคอนก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยเปิดได้ไอคอนเท่าไหร่นะ คิดว่าโอกาสน่าจะน้อย <laughs> ก็เลยขอเปิดก่อนเลย นั่นไง มาแล้ว ได้แบมฟอร์ดมา หนึ่งพัน เอ็ม ก็ยังดี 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 อ่ะ ร้อยสี่ การร้อยสี่มา การร้อยสี่มา การร้อยสี่ ไอคอนจะแตกไหม ไอคอนไม่แตก เบอร์เจ็ด ผิวสีอะเบลเยียม <laughs> ลูกากู เฮ้ย ได้ลูกากู ผมมีบวกห้าอยู่แล้วนะ ผม ผมตีบวกบวกห้าไว้วันนั้น อ่ะ ได้บวกหนึ่งมาเอาไว้ขายเลย แจม แจม อ่ะ ไม่ได้ไอคอนก็ได้ตัวแพงๆก็ยังดีครับ อ่า อันนี้ร้อยห้าครับ ไอคอนจะแตกไหม จะแตกสักใบไหมไอคอนเนี่ยสามใบเนี่ย ไอคอนไม่มาว่ะ เบอร์เจ็ดอีกแล้ว สเปนแม่ตกใจไม่มาโปรตุเกส <laughs> เจอราร์ดโมเรโน่ หนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ต่อไปครับ มันมีดับห้าสิบบวกห้ากับดับเจ็ดสิบบวกห้าผมขอดับเจ็ดสิบก่อนนะ แล้วขอคัดก่อน ขอคัดก่อน เดี๋ยวจะมีคนแซวว่าไม่คัดอีก อ่ะ โอเค ดับเจ็ดสิบนะครับ คัดเจ็ดสิบบวกห้าแน่นอน อยากได้ใครล่ะ โดมา ซอนมา ใบแรกครับ สองใบนะ ขอใบแรกก่อน เนเธอร์แลนด์เบอร์แปดครับ ซี ดี เอ็ม โอ้โห เฮ้ย สองหมื่น เอ็ม เฮ้ย แต่ตัวนี้ผมไม่รู้จักว่ะ ทีมอะไรวะ คุปไมส์เนอร์นะฮะ เอเซแอคมาใช่ไหม สองหมื่น เอ็ม เฮ้ย ทำไมแพงจังวะ สองหมื่น เอ็ม มันบวกห้าไง ได้ครับ ได้ครับ ขออีกใบหนึ่ง ขอบวก ขอบวกห้าเน้นๆมา ตัวท็อปท็อปเน้นๆมา ฝรั่งเศส แอล เอ็ม โคมองเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้สองหมื่นตัวหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันตัวหนึ่ง โคมอง โคมอง อ่า คัดเจ็ดสิบ ได้สองหมื่นกับหนึ่งหมื่นเก้าอ่ะ คัดห้าสิบครับ มีใบเดียว อ่ะ โอเคครับ มีอยู่ใบเดียว คัดห้าสิบครับ ลูกากูผมมีแล้วบวกห้า โรนัลโดยังไม่มีแต่ว่ามีโรนัลโด ยี่สิบเอ็ด ที วาย อยู่นะครับ ขอซอนได้ไหม อาร์เจนตินา มาร์ติเนส มาร์ติเนสเท่าไหร่ครับ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสี่พัน มาร์ติเนส สามหมื่นสี่พัน ได้อยู่ได้อยู่ได้หลักหมื่น สามตัวนี้ก็หลายหมื่นอยู่นะ สามหมื่น สองหมื่น สองหมื่น โอ้โห หลายหมื่น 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 ได้เป็นแสน เอ็ม มาวันนี้ ยังไม่ได้เปิดบวกแปดเลยนะ อ่ะ เหลือบวกแปด สองใบครับ อันนี้ผมว่าผมดองไว้ก่อนนะ เขาเอาไว้เปิดตอนตีบวกนะครับ เป็นอะไรไป เอ่อ เหลือ ไลฟ์นะครับ บวกแปดนะครับ แล้วก็ปีฮอตบวกแปดนะ ขออันนี้ก่อน ไลฟ์บวกแปดนะ ผมว่าผมเน้นประตูนะครับ ผมเน้นประตูกับ เอ่อ แบ็กซ้าย แบ็กขวาดีกว่า เอ็มบาบูนะ เอ็มบาบูมาให้ผมหน่อย นะ อ่ะ ผมเน้นตัวที่น่าจะได้ใช้นะครับ เน้นที่แบ็กขวา แบ็กขวา แบ็กซ้ายประตู เอ่อ เอ็มบาบู อันวิซาก้าเนี่ย ผมตี เอ็มบาบู มานานมาก ยังไม่ได้บวกแปดเลยตัวบั๊กแบบนี้นะ แล้วก็เตโอเอร์นันเดสนะ มาให้ผมหน่อยนะครับ ขอบวกแปด เน้นๆหน่อยพี่ เน้นๆนะครับ เอาตัวที่ได้ใช้เลย มา ความหวังของมนุษยชาติย่องมาแล้วครับ ปารีสแซงต์แชร์แมง โอ้โห แบ็กซ้าย อื้อหือ ใครเนี่ย บัคเกอร์ โอ้ย อ่า เหลือใบสุดท้ายครับ ปีฮอตบวกแปดครับ คัดร้อยนะฮะ คัดร้อยนะครับ ขอคัดก่อน อ่ะ เรียบร้อย ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้โดนตัวที่ได้ใช้นะครับ หรือไม่ได้ใช้ก็ขอให้ราคาดีๆหน่อยนะฮะ โดยเฉพาะ แมนยู เชลซี มาดริดนะครับ มา กุลิตบวกแปด ปีฮอตมาจะดีมากเลย สิบสี่ เบลเยียม โอ้ย ซี เอ็ม นิเลงกุลัน จริงๆวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายมากนะ แต่ก็ไม่ได้ดวงดีเหมือนกับ ครั้งก่อนๆนะครับผม ก็ถูๆไถๆได้นะ เปิด เอ็ม ได้ก็ดีได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็นักเตะก็ผมว่าน่าจะแสน เอ็ม บวกนะฮะสำหรับมูลค่านักเตะที่เปิดได้วันนี้นะ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดได้ในการ์ดดองอีกนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ